ดินแดนแห่ง Minecraft Minecraft นั้นช่างสวยงาม เป็นดินแดนที่โคตรจะสวยงาม มีต้นไม้อะไรนานาชนิดวับมา อู้มีหมูด้วย ดูวัวตัวนั้นสิ อ้าว ตายไปแล้ว ดีนะที่ไม่ได้ทำอ่ะ ก็ตกบ่อลาวาต่อย หึ เอ้า นี่มันต้นไม้ทุบเลย ได้ไม้ โอ้ creeper มาแล้วจ้า โอ้จะระเบิดนอนี้ เอาไม้ไม่มีกฎฟิสิกส์ อืมไม่เป็นไรทุบแม่งเลย เปิดขี่ ว้าวเจ้าหมาตัวนี้น่ารักจังเลย ต้องการกระดูก อือฮึกระดูกไหนดี กระดูกขาแล้วกัน เอาไป หายโกรธก็ได้วะ ไปละ กระดูกคือช่วยด้วย เออ ขุดได้ดินมาแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวเวลาทำเรือ ได้แล้ว วิ Minecraft นี่มันช่างน้ำสวยจริงๆ แต่อยู่อย่างโดดเดี่ยว ช่างมันเถอะ ไหนดูซิมีหมู่บ้านไหมจะได้หาเพชร อืม หมู่บ้านอยู่ไหนโน่นนั่นไงหมู่บ้าน แต่ดูหน้าฉันดิ เดี๋ยวเราเข้าหมู่บ้านแล้ว อืม จอดดิ จอดยุยโอ้ยโดน damage ดูของจะแลกไหม ขอบคุณนะเพื่อนที่ให้เรือ ยุย ไม่นะเรือของฉัน นี่มันพืชเด็ก มีหัวหอมด้วย คิดออกแล้ว นั่นรถรางนี่ ตบเลย ได้รถรางละ เอา pickaxe ขอ pickaxe อินหน่อยนะ จะทุบทาน ไปข้างล่าง วีนั่นไง redstone แต่อยากได้เพชรอะ แต่เวลาเอาดอกไม้สีฟ้าขยำเป็นตัวนี้โทนใส่ redstone